ครับผมสวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านครับผมมานี่นะครับเช็คอินอยู่บ้านทุ่งสวรรค์นะครับตำบลกำแพงครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพามาพบมาพอกับคุณแม่จ๋า
สวัสดีค่ะ
นะครับผมสวัสดีครับคุณแม่ให้หยังอยู่ครับนี่ครับ
ตอนนี้กำลังแพ็คหน่อไม้จ้ะ
แพ็คหน่อไม้เอ้าหน่อไม้ยังขึ้นหน่อหน่อยเลยครับนี่
อ่า นี่หน่อไม้เอ่อฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง
เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ค่ะบ่แม่นหน่อไม้กอใหญ่เฮาเด้
เอ้า หน่อไม้ฝรั่งนี่ต้องไปเอาอยู่ประเทศฝรั่งบ่ครับเนี่ย
อ่านบ่จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตกมาอยู่ไทยเฮาแล้ว ตกมาอยู่อำเภอเกษตรวิสัยแล้ว
อืมเป็นหยังเขาคือเอิ้นหน่อไม้ฝรั่งครับเนี่ย
เอ่อก็บ่รู้ค่ะเพราะว่าเขาพาเอิ้นจังซั่นก็เลยเอิ้นนำเขาแต่กี้ก็ได้ยินแต่ชื่อคือกันบัดนี้เลยมาพ้อเจ้าของ
อ๋อ ครับโอ
เป็นผู้ปลูกผู้เฮ็ด้เอง
งามเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ก็อันนี้คือเป็นการเด็ดมาแล้วเนาะครับ
จ้ะแม่นถอนจากต้นมาแล้วจ้ะมามาคัด
เด็ดมาแล้วก็มาล้าง มาคัด
คัดใส่
คัดแล้วก็มาตัดเนาะครับ
ส่งลูกค้าจ้ะแม่น
อ๋อคัดใส่ใหญ่ใส่กลางใส่น้อย
จ้ะแม่น
ครับแม่อันดินแถวอีสานบ้านเฮานี่มันเหมาะกับอิหยังครับหน่อไม้ฝรั่งเฮานี่
มันเหมาะกับดินทรายจ้ะ
ดินทรายเลยบ่ครับ
จ้ะแม่นมันเสียง่ายดินทรายมันสิหน่อใหญ่หน่องามหน่ออวบ
อืม
มันสิถือกับปุ๋ยคอกเฮา
ครับ อืม
ถ้าดิน
ปุ๋ยก็คือปุ๋ยคอกขี้งัวบ้านเฮา
จ้ะแม่น จ้ะแม่น
ครับ มันใช้เวลาโดนบ่ครับแม่
คันเฮาดูแลดีๆก็สามเดือนก็
เก็บผลผลิตได้
สิเก็บผลผลิตได้ค่ะ ดินทราย
อ๋อ
คันน้ำน้ำน้ำพอ น้ำพอ แปลว่าน้ำนี่มันเขาก็บ่มักเปียก
ครับ
เขาแต่ว่าเขามักซุ่มธรรมดาเขาก็บ่มักมักแค่เกินไปถ้าแค่เกินไปต้นเขาก็เหลือง
ครับ อืม อันมันมันนี่คือคือเรียบร้อยแล้ว
จ้ะเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งจ้ะ
อ๋อมัดละร้อยเนาะ มัดมัด
พร้อมส่งลูกค้า
มัดน้อยๆนี่คือมัดละจักบาทครับแม่
หกสิบบาทจ้ะ
หกสิบบาท นะครับโอ้หกสิบอันนี้คือมัดใหญ่เนาะนี่เนาะเขาคัดแล้ว
จ้ะใส่ใหญ่ใส่เอ
มัดหนึ่งเท่าไหร่ครับ
มัดมัดใส่เอนี่โลหนึ่งจ้ะ
สามกิโล มัดอืมใส่กิโลหนึ่งใส่น้อยก็กิโลหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ครับ อันนี้คุณแม่ยังเนาะครับนี่
คุณแม่ฝัน
คุณแม่ฟันอันนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งคือกันบ่ครับ
จ้ะ
แม่น
อยู่นำกันเลย
สวนของ อำนาจยานั่นล่ะกระต่ายนั่นล่ะ
อืมครับ
แม่ผู้เฮ็ดไว้ให้ซื่อๆดอก
อ๋อ มือหนึ่งออเดอร์หลายปานใดครับเนี่ย
ออเดอร์นั่น หลายอยู่เด้อเนาะแต่ว่าบ่มีหน่อไม้ให้เพิ่น
ครับ บ้านเนาะประมาณ
ว่า
อัน
สิบกิโลขึ้นเนาะแม่เนาะ
แม่น
อื
กิโลยี่สิบโลพุ่นล่ะ
ม ครับ
มาอีกแล้วมอเตอร์ไซค์
อืม อันนี้เรากำลังคัดเนาะคัดใส่
จ้ะ
คัดอยู่นี่
กำลังคัดใส่
ใส่ นะครับไอ้หน่อไม้ฝรั่งนี่ ส่วนหลายเขาเอาไปประกอบอาหารเฮ็ดอิหยังเนี่ยครับแม่
ไปผัดจ้ะ
ไปผัด
จ้ะไปผัด แล้วก็ไปลวกกินกับป่นกับแจ่วเนี่ยล่ะจิ้มแจ่วเฮานี่ล่ะ
อืม ครับ ไปลวกน้ำเนาะ
จ้ะ
กินสดได้บ่ครับนี่
สดนี่ว่าบ่ค่อยแนะนำปานใดจ้ะเพราะว่าเขาก็บอกว่ามันมีสารตัวหนึ่งอยู่
ครับ
ที่เฮาเฮ็ดให้เฮา
อาจจะเฮ็ดให้ท้องเสียได้
กินเข้าไปแล้วมันมีจ้ะแม่น
อืม
ก็เลยบ่ค่อยอยากแนะนำให้กินกินดิบ
ครับแต่ว่าก็กินได้คือกัน
จ้ะ อยากให้ลวกสุกซะก่อน
ครับ เอ่อเวลาเก็บเด็บคุณแม่เขาเก็บช่วงไหนครับ
เก็บแต่เช้าค่ะเก็บได้แต่เช้าปานใดเท่าใดแฮ่งแต่ดีอะ
อืม
คันสวยมานี่ต้นมันสิแก่มันสิบ่ค่อยหวานบ่ค่อยกรอบมันสิแข็ง
ครับ
ให้เก็บแต่เช้า
อืม
ให้แล้วแต่เช้าเท่าใดได้แฮ่งดี
ครับ นะผู้ใดสนใจเนาะ
จ้ะ
ครับก็ให้แม่จ๋าฝากเบอร์โทรนะครับสำหรับผู้ที่สนใจครับผม
ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามสองห้าแปดสามหกห้าหก จ้ะ
ครับก็ผู้ใดสนใจเนาะครับสามสามารถโทรมาสั่งจองได้
จ้ะ ใจ
หรือสิมาเบิ่งอยู่สวนก็ได้เนาะ
ติดต่อจ้ะ ติดต่อสอบถามก็ได้ถ้าว่าผู้ใดอยากปลูกพืช
ครับ
เอ่อเอ่อพืชตัวใหม่เสริมหลังจาก นาข้าวเฮาแล้วเฮ็ดเสริมไปคันสิว่า คนผู้หนึ่งคันว่าอยากเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่อยากให้แนะนำเฮ็ดหลายดอกเพราะว่ามันมันสิเอามันบ่ทัน
ครับ
คนผู้หนึ่งก็จักไร่หนึ่งจักสามงานจั่งซี้
ครับ
เออ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ
โอ้
คุณแม่จ๋าครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ